โอเคจ้า สวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาร้านค้าที่เข้าร่วมรายการ Star Ad นะคะว่า อันนี้คือร้านอะไรที่เข้าร่วม Star Ad นั่นก็คือหนิงคอฟฟี่นะคะ อยู่ละหานทราย เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลย
ว้ายสวยจังเลยใส่สีเขียวอุ้ยทำไมใส่
โอเคค่ะ เราก็เข้ามาแล้วนะคะ พอดีสั่งกาแฟไว้แล้ว ร้านนี้เข้าร่วมรายการสตาร์แอดใช่ไหมคะ
เชิญนะคะใครไม่
ใช่ค่ะ
หนิงคอฟฟี่นะคะ
หนิงคอฟฟี่ค่ะ
ธนาคารออมสินนะคะ
ดู
เราก็มาที่ร้านเลยร้านค้าเราจะเข้า นะครับพอจะขายเสร็จปุ๊บมันจะมี บอก ที่รับเงินตรงนี้นะครับ เราก็กดที่รับเงินเลยนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินนะครับ อันนี้กาแฟนะครับ40 บาทนะครับ เราก็กดเลข
ของพี่70 บาทเมื่อกี้ 70 บาท
70 บาทใช่ไหม โอเค
ก็สองอย่าง
70 บาทครับ ก็ใส่รหัสสมาชิกนะครับ ก็เริ่มต้นเต็มเลยครับ S นะครับ004ตัวแล้วก็
41ไอ้51402
514
402
02
ครับ
โอเค เสร็จแล้วก็ ยืนยันครับ QR code ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับแล้วก็เข้า
แล้วเสร็จแล้ว
ผู้ซื้อก็เข้า
ผู้ซื้อเข้า
แอปธนาคาร
ธนาคาร แล้วก็ยิง QR code ได้เลยนะครับ สะดวกสบายมาก
เปลี่ยนเสื้อเลยนะหนิงคอฟฟี่ค่ะ
มาแล้ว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 
มันก็จะบอกขึ้นเห็นไหมครับ
70 บาท
ไปสตาร์แอดนะครับ ก็กดถัดไปได้เลยนะครับ กดถัดไป
เราจะได้ไปถ่ายรูป
นะครับ ยืนยัน เนี่ยครับง่ายๆก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้ว
จ่ายผ่านแอป
ร้านค้าให้เปอร์เซ็นต์มานะครับ เดี๋ยวจะคำนวณไปจ่ายสิ้นเดือนนะครับให้เราสิ้นเดือนเนี่ยร้านค้าบันทึก QR code ไว้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับทางร้านค้าก็จะมีรายการบอกมีประวัติขึ้นแบบนี้นะครับ ครับ
สุดยอดเลย สุดยอดเลย นี่คือ
อันนี้คือวิธีการเข้ามาจ่ายตังร้านค้าที่ร่วมกับสตาร์แอดนะคะ โอเค